อ่านหนังสือเทศสอนนาคก่อนเข้าโบสถ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปะภะทิโตจะทุลโภติ ณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในบรรพชานิสังสกถา พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมี ของท่านเจ้าภาพ พร้อมด้วยบรรดาญาติมิตรซึ่งได้มาสถิตสโมสร ประชุมพร้อมกันในที่นี้ซึ่งต่างก็มีสวนจิตเจตนา ปรารถนาจะสดับธรรมีกถา อันเป็นโอวาทานุสาสนี ของสมเด็จพระจินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อหน่วงน้าวน้ำจิตให้เป็นไปในสัมมาปฏิบัติอันเป็นประเพณีของสาธุชนพุทธบริษัท ซึ่งได้ประพฤติสืบๆกันมา คือปรารภซึ่งบรรพชากิจให้เป็นเดิมแล้วคิดเพิ่มพูนอปราปรเจตนา โดยให้มีพระธรรมเทศนา ซึ่งเป็นกุศลเจตนา เรื่องเพิ่มพูนกุศลสัมปทา ที่ได้พากันช่วยในงาน อุปสมบทนี้ให้มีผลยิ่งยิ่งขึ้นไป การกุศลที่ญาติโยมได้กระทำ ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นของง่าย คือยากทั้งผู้ที่จะมาช่วยยากทั้งผู้ที่จะอุปสมบท คือผู้ที่จะมาช่วยบางทีป่วยเสีย ไม่ได้มาก็มี หรือบางทีมีอุปสรรคขัดข้อง ไม่ก็ไม่ได้มาอยู่นั่นเอง ความจริงเรื่องขัดข้องในระหว่างของมนุษย์นั้นมีไม่ใช่น้อย มีทั้งภายในและภายนอก ภายนอกได้แก่กิจการงานของตนและคนอื่น มีกิจสำคัญเกิดขึ้น ก็เป็นอันมาไม่ได้ ภายในได้แก่โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นในตน หรือในบุคคลที่ตนจะพึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็เป็นอันขัดข้องเหมือนกัน แต่ความขัดข้องที่สำคัญคือการล้มหายตายจากกันไปเสียก่อน ไม่อาจมาร่วมการกุศลได้ เหตุนี้จึงว่า ผู้ที่จะได้มาช่วยในงานกุศลก็เป็นของยาก อีกประการหนึ่งเล่า ปปาจิโตจตุลโภ ผู้ที่จะเข้ามาอุปสมบท ในศาสนธรรมคำสอนของ พระศาสดา ก็เป็นโอกาสที่จะพึงหาได้โดยยาก ข้อนี้เพราะอะไร เพราะว่าความขัดข้องของตนเองก็มีอยู่รอบด้าน อีกทั้งโอกาสการสมัยที่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ตรัสรู้ธรรมนั้นมีน้อยนักหนา บางคนเกิดมาตั้งหลายร้อยชาติไม่ได้โอกาสที่จะพบพระรัตนตรัย และไม่ได้อุปสมบทเสียมากมาย เหลือที่จะนับคณนา เหลือที่จะนับจะคณนา เหตุที่เกิดมาจะได้บรรพชาอุปสมบทแต่ละคนนั้น เป็นการยากอย่างยิ่งคือ จะต้องเป็นผู้เจริญด้วยโดยชาติผู้เจริญแล้วโดยชาติกำเนิด เกิดเป็นมนุษย์ อานับว่าเป็นชาติที่สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน กับทั้งเป็นผู้ไม่มีมาเป็นผู้ไม่วิกลวิการวิปริตผิดธรรมดา และไม่เป็นโรคภัยที่ร้ายกาจ ซึ่งอาจติดต่อกันได้ต้องเป็นไทย คือไม่มีหนี้สินติดตัวเหล่านี้เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งจะต้องเป็นผู้มีอายุครบยี่สิบปี ถ้าแม้มอดม้วยมรณาเสียแต่ยังเยาว์ก็ไม่ได้บวช เช่นอย่างบางคนดับสูญชีวิตเสียแต่ยังอยู่ในครรภ์ของมารดา บางคนคลอดออกมา สองถึงสาม วันไม่ทันจะเติบโต บางคนอยู่ได้จนโตมาตายเสียก่อนครบกำหนดก็เป็นอันไม่ได้อุปสมบท อีกประการหนึ่งเล่าจะต้องเป็นผู้เจริญด้วยคุณสมบัติบางอย่างคือต้องเกิดมา ได้ผ่านพบพระพุทธศาสนา มีมารดาบิดาเป็นสัมมาทิฏฐิเห็นชอบตามทำนองครองธรรมจะได้เป็นผู้ชักนำให้บุตรเป็นผู้มีความเห็นชอบ ถ้าหากว่าเกิดในตระกูลที่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา บุตรที่ได้กำเนิดเกิดมาในตระกูลเห็นปานนั้น ก็ย่อมไม่มีโอกาสจะได้บรรพชาอุปสมบท ตามที่กล่าวพอจะเห็นได้แล้วว่า ผู้ที่จะได้บรรพชาอุปสมบทย่อมเป็นของยาก ท่านทั้งหลายที่ได้พากันผ่านพ้น จากความขัดข้องต่างๆอย่างที่กล่าวมา สมควรจะพากันมีความปีติยินดี บัดนี้จากวิสัชนาในคำว่าบวชต่อไป คำว่าบวชนี้แปลว่าบ่มให้สุกหมายความว่า ถ้าใครไม่ได้บวชเขาเรียกว่าคนดิบหรือคนตาย ถ้าใครได้บวชแล้วเขาเรียกว่าคนสุกหรือทิศ แปลว่าเป็นบัณฑิต เพราะเป็นเพราะผู้ที่บวชนั้นถือว่าได้รับการศึกษาเล่าเรียนเรื่องพระพุทธศาสนา ทั้งในด้านปริยัติปฏิบัติมาดีแล้ว ถือว่าเป็นผู้ที่ได้อบรมบ่มตัวให้เป็นคนสุขคือให้เป็นคนดีมีศีลธรรม วัฒนธรรมดีแล้ว สึกไปก็เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ บวชแปลว่าเว้นจากความชั่วทางกายทางวาจาทางใจ เพราะเป็นผู้มีศีล คือถ้าเป็นสามเณรก็มีศีลสิบ ถ้าเป็นพระก็มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด คนมีศีลก็คือคนดีเพราะไม่ทำชั่วทางไตรทวาร คำว่าบรรพชาเป็นสามเณรก็ดีบวชเป็นพระก็ดี หมายความว่าเปลี่ยนเพศตาม เปลี่ยนเพศจากเพศฆราวาสมาเป็นเพศบรรพชิต คือเปลี่ยนจากเพศฆราวาสมาเป็นเพศพระเพศเณร และการเปลี่ยนเพศนั้น ต้องทำเป็นกิจลักษณะคือก่อนที่จะบวชจะต้องทำจิตใจให้สะอาดผ่องใส เพราะความเป็นพระเป็นเณรนั้นขึ้นอยู่ที่ใจอยู่ที่การกระทำ อยู่ที่ความประพฤติ ถ้าใจไม่เป็นพระเป็นเณรก็เป็นพระเป็นเณรไม่ได้ และให้พ่อนาคเข้าใจด้วยไว้ด้วยว่า ความเป็นพระหรือความเป็นเณรไม่ได้ดูที่ผ้าเหลือง ผ้าเหลืองไม่สามารถทำให้เป็นพระเป็นเณรได้ ถ้าความเป็นพระเป็นเณรอยู่ที่ผ้าเหลือง เอาผ้าเหลืองไปคลุมตอไม้ตอไม้ก็จะกลายเป็นพระเป็นเณรไป หรือเอาผ้าเหลืองไปคลุมวัวคลุมควาย วัวควายก็จะกลายเป็นพระเป็นเณรไป ความเป็นพระเป็นเณรไม่ได้ขึ้นอยู่กับส่วนภายนอก ที่แท้ความเป็นพระเป็นเณรขึ้นอยู่กับส่วนภายใน คือจิตใจ อยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความประพฤติ แม้เป็นพระเป็นเณรอยู่แล้วเกิดการกระทำหรือความประพฤติไม่เป็นพระเป็นเณรขึ้นมาเมื่อไร ความเป็นพระเป็นเณรก็สลายไป กลายเป็นไม่ใช่พระไม่ใช่เณรไปจึงขอให้พ่อนาค ได้ทำจิตใจสะอาด <coughs> ได้ทำจิตใจให้สะอาดทำจิตใจให้ผ่องใส สร้างศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในการบวชอย่างแท้จริง พ่อนาคจะบวชน้อยหรือมากไม่สำคัญ ขอให้บวชด้วยศรัทธาและเต็มใจบวช บางท่านบวชเพียงสามวันหรือเจ็ดวันตั้งแต่ปฏิบัติเอาจริงเอาจังก็ได้รับผลเป็นที่พอใจ แม้ศึกหาลาเพศออกไป ก็ได้เป็นอุบาสกที่ดีบางท่านบวชตั้งพรรษาสามเดือน หรือบวชตั้งสิบพรรษา แต่มีความประมาทไม่ศึกษาเล่าเรียน ไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยก็ไร้ความหมาย ไม่ได้อะไรจากการบวช ไม่ได้กำไรจากการบวช ฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้ว่าการบวชหรือนักบวช ในพระพุทธศาสนานี้มีห้าจำพวกด้วยกันคือ จำพวกที่หนึ่งชื่อว่าอุปชีวิกา บวชอาศัยการเลี้ยงชีวิตไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นไม่ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ไม่ไหว้พระสวดมนต์ไม่เจริญสมถะและวิปัสสนา ปฏิบัติผิดสมณวิสัย จำพวกนี้ไม่ได้รับผล แห่งการบวช จำพวกที่สองชื่อว่าอุปทูสิกา บวชทำลายพระศาสนา คือประพฤติปฏิบัติตน นอกลู่นอกทางทำลายสิกขาบทวินัย ต้องอาบัติอย่างไม่มีอย่างอายทำอะไรก็มักจะเอาตามใจของตัวเอง ไม่เชื่อฟังอุปัชฌาย์อาจารย์ ว่ายากสอนยากทำความลำบากหนักใจ ให้แก่ผู้ปกครอง จำพวกนี้ชื่อว่าเป็นมหาโจรปล้นพระศาสนา จำพวกที่สามชื่อว่า อุปมุยหิกา บวชหลงงมงายเหมือนควายตาบอดนอนกอดพระศาสนา ไม่รู้จักศาสนา หมายความว่าบวชแล้วไม่ศึกษาธรรมวินัย และเมื่อไม่เข้าใจหลักของพระพุทธศาสนา ก็ตั้งตัวเป็นพระอาจารย์เวทมนต์คาถา ประกอบพิธีไสยศาสตร์ หรือเดรัจฉานวิชา ที่พระพุทธเจ้าท่านห้ามไม่ให้ภิกษุกระทำ ไม่รู้จักไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา จำพวกที่สี่ชื่อว่าอุปกีริกา บวชเล่น คือบวชไม่จริงไม่จังไม่มีศรัทธาในการบวช เห็นเขาบวชก็บวชตามเขาไปอย่างนั้นแหละ บวชแล้วก็เล่นหวย บอกเลขหวย เล่นการพนันเล่นไพ่ เล่นตลกขนอง ตลอดถึงไปดูการละเล่นต่างๆ จำพวกนี้ชื่อว่าบวชเล่น ไม่มีประโยชน์จากการบวชเสียเลย จำพวกที่ห้าชื่อว่า อุปนิสรณา บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เพื่อรื้อตนออกจากกิเลสและกองทุกข์จริงๆ บวชเข้ามาแล้วดำเนินตามวงของพระอริยเจ้า คือยึดมั่น อยู่ในธุระของพระศาสนาสองประการได้แก่ หนึ่งคันถธุระตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์ คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งพระสูตร พระวินัย พระอภิธรรม สอง วิปัสสนาธุระตั้งใจเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้ได้ผลแห่งการบวชจริงๆ จำพวกที่ห้านี้นับว่าเป็นจำพวกที่บวชดีที่สุด เพราะน่าควรจำใส่ใจไว้ ให้นึกเสียว่าเราบวชเพื่อบุญ เพื่อกุศล เพื่อการศึกษา และปฏิบัติจริงๆ ไม่ได้มุ่งหวังเพื่อประโยชน์อย่างอื่น สำหรับอานิสงส์แห่งการบรรพชาอุปสมบทนี้ย่อมมีเป็นอันมาก ในที่นี้จักนำมาวิพากษ์โดยใจความเป็นสามประการคือ ผู้ที่อุปสมบทและผู้ที่ช่วยในการอุปสมบท ได้ชื่อว่าเป็นญาติของพระศาสนาประการหนึ่ง ได้ชื่อว่าเป็นการตอบบุญแทนคุณของท่านที่มีคุณ มีมารดาบิดาเป็นต้นประการหนึ่ง และเป็นโอกาสที่ผู้อุปสมบทจะได้ทำคุณงามความดี สำหรับตนเต็มที่ประการหนึ่ง มีอธิบายว่าที่จัดว่าเป็นญาติในทางพระศาสนานั้น พึงเห็นตัวอย่างดังตำตำนานอันมีมาในสังคีติกถาว่า มีบรมกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าศรีธรรมาโศกราช พระองค์ทรงประกอบด้วยพระราชศรัทธา ได้ทรงสร้างวิหารและพระเจดีย์ถึง แปดหมื่นสี่พัน เป็นกำหนด แต่เวลานั้น สมเด็จพระบรมสุคตได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเสียแล้ว ด้วยกำลังศรัทธาอันแรงกล้า ใกล้จะทรงทราบซึ่งอานิสังสผล จึงเสด็จไปยังพระวิหาร มีพระบรมราชโองการตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าโยมนี้มีความสงสัยใคร่จะรู้ว่า มีใครบ้างที่มีศรัทธาอันยอดยิ่ง ได้บริจาคสรรพสิ่งออกบำเพ็ญบุญ พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ ซึ่งนั่งเป็นประธานอยู่ในที่ชุมนุมสงฆ์นั้น จึงถวายพระพรว่าดูก่อนมหาบพิตรพระราชสมภาร ผู้มีพระราชศรัทธาอันสูงสุดจะหาบุรุษผู้ใดที่ได้ ทำการกุศลยิ่งไปกว่าพระองค์นั้นหาไม่ได้ พระราชาจึงตรัสถามว่าการที่โยมได้บริจาคทานเห็นป่านนี้จะได้ชื่อว่าเป็นศาสนทายาทแล้วหรือหาไม่ พระเถระจึงถวายพระพรว่ายังหามีส่วนเป็นศาสนทายาทไม่ พระราชาจึงตรัสถามว่า ทำอย่างไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นทายาทแก่พระศาสนา พระเถระจึงตอบว่าบุคคลผู้ใดได้บรรพชาอุปสมบทบุตรภรรยาทาสทาสีเป็นภิกษุภิกษุณี หรือสามเณรตามแต่จะทำได้ หรือบวชด้วยตนเองบุคคลผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นทายาทในศาสนา สมเด็จพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชได้ทรงสดับคำของพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเช่นนั้นแล้ว <coughs> จึงได้บรรพชาอุปสมบท <coughs> มหินทกุมาร กับนางสังฆมิตาขติยานี ตามเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าบุคคลที่จะได้ชื่อว่าเป็นศาสนทายาทนั้น ต้องได้กระทำการบรรพชาอุปสมบทซึ่งตน หรือบุตรธิดาเป็นต้น จึงจะได้ชื่อว่าเป็นศาสนทายาท คือเป็นเชื้อสายหน่อแนวกับพระพุทธศาสนา การบรรพชาอุปสมบทนี้จัดว่ามีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่กว่าการที่บุคคลทำกุศลอันเป็นส่วนอามิสบูชา หากจะมีบุคคลผู้วิเศษประกอบด้วยฤทธิเดช ไปเลือกสรรกลั่นเป็นบุพชาติ ให้สิ้นทั้งป่าหิมพานต์มากระทำสักการบูชาสมเด็จพระบรมศาสดาตั้งพันองค์ อานิสงส์แห่งการสักการบูชานั้นก็ไม่ได้เสมอด้วยอานิสงส์แห่งการที่บุคคลได้บรรพชาอุปสมบท เพราะกุศลส่วนนั้นไม่สามารถจะดำรงศาสนาของพระองค์ไว้ได้ ศาสนาที่จะดำรงอยู่ได้อาศัยปฏิบัติบูชาเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นการบรรพชาอุปสมบทแล้วมาปฏิบัติตามคำสั่งสอน เป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาซึ่งปรากฏมาทุกวันนี้ จะได้จัดว่าเป็นศาสนาทายาทของพระศาสนาประการหนึ่ง อานิสงส์อีกประการหนึ่งจึงจัดว่าเป็นการตอบแทนคุณบิดามารดานั้น ข้อนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสแก่ พระเจ้าปเสนทิโกศลว่า บุคคลผู้ใดเป็นผู้กตัญญูรู้คุณของมารดาบิดา มีความปรารถนาจะทดแทนสนองคุณท่านบุคคลผู้นั้น ต้องได้บรรพชาอุปสมบทในศาสนาของตถาคต จึงจะสามารถทดแทนคุณของท่านได้ดังนี้ แท้จริงอุปการะคุณของมารดา บิดาที่มีต่อบุตรและธิดานั้นเหลือที่จะคณนามา เริ่มตั้งแต่บุตรมาปฏิสนธิในครรภ์ ได้ทนุถนอมรักษาครรภ์ด้วยความยากลำบากอุตสาห์อดออม อาหารที่เผ็ดร้อนด้วยเกรงบุตรในอุทรจะกระวนกระวาย ครั้นบุตรคลอดแล้ว ความเมตตากรุณาของมารดาบิดาที่มีต่อบุตรนั้นหาที่สุดมิได้ อันหนึ่งทรัพย์สินใดๆที่เป็นของมารดาบิดา มารดาบิดาย่อมเก็บหอมรอมริบ ไว้เพื่อประโยชน์แก่บุตรทั้งสิ้น เมื่อจะพรรณนาถึงคุณของบิดามารดาที่มีต่อบุตรนั้นมีมากนักหนา เท่าที่กล่าวมานี้พอชี้ให้เห็นเป็นสังเขป การที่บุตร <coughs> จะคิดตอบแทนในทางโลกี มีช่วยทำกิจการงานเป็นต้นย่อมไม่สามารถจะทดแทนให้สิ้นสุดถึงแม้ว่าบุตรนั้น จะเป็นผู้กตัญญูรู้คุณของท่าน จะยกมารดาขึ้นประดิษฐ์ไว้บนจะงอยบ่าเบื้องขวาให้บิดานั่ง บนบ่าเบื้องซ้ายแล้วอุตส่าห์บำรุงรักษาไม่ให้มารดาบิดาลงจากบ่าของตน ทำการปฏิบัติด้วยข้าวน้ำโภชนาหารมีประการต่างๆทุกสิ่งอัน ถึงท่านทั้งสองจะถ่ายมูดถ่ายคูดก็มิได้ปลงลงจากบ่า ถึงได้ถึงได้กระทำการปฏิบัติดังนี้ จนบุรุษนั้นมีอายุได้ตั้งหนึ่งร้อยปี ก็ยังหาชื่อว่าตอบแทนบุญคุณของท่านเป็นการเพียงพอไม่ การที่ได้บรรพชาอุปสมบทเท่านั้นจึงจะสามารถตอบแทนบุญคุณของท่านเพราะเป็นการชักจูงท่านให้ได้โลกุตตรสมบัติ ถึงแม้ว่าท่านทั้งสองจะไม่ได้สมบัติอันสูงสักนี้ได้ ก็จะยังท่านให้ตั้งมั่นในพระรัตนตรัยผลทั้งนี้ ย่อมอาศัยการอุปสมบทเป็นมูล เพราะฉะนั้นจึงจัดว่าเป็นการตอบแทนคุณท่านได้ประการหนึ่ง อานิสงส์อีกประการหนึ่งคือเป็นโอกาสที่จะได้ปฏิบัติคุณงามความดีสำหรับตนเต็มที่นั้น แท้จริงความดีอาจจะทำให้อาจอาจจะทำได้แม้ในเพศฆราวาสแต่ว่าฆราวาสผู้ครองเรือนก็มีภารกิจกังวลมาก ยากที่จะรักษากายวาจาใจให้เป็นไปตามครองธรรมได้เป็นนิจ ผู้ที่เป็นบรรพชิตจึงจัดว่าเป็นโอกาสที่จะได้ฝึกหัดกายวาจาเต็มที่ในทางสัมมาปฏิบัติ และจะได้อารมณ์จิตให้เว้นจากอกุศลมูลสามประการ เมื่อได้อารมณ์ศึกษาเป็นไปเนืองนิดก็ย่อมจะทราบทางผิดถูกได้โดยลำดับการ และย่อมจะทำจิตใจให้แน่วแน่ไม่แปรผัน อันเป็นทางให้เกิดปัญญาคือสามารถค้นคว้าหาเหตุผลแห่งขันธ์ ตัดเสียได้ซึ่งโมหะคือความเขลาอันนอนเนื่องในสันดาน ฉะนั้นการบรรพชาอุปสมบทจึงจัดว่าเป็นเวลาที่จะสั่งสมคุณงามความดี ได้เต็มที่อย่างหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เมื่อพ่อนาคอุปสมบทเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้ว จงปฏิบัติให้เคร่งครัด จงปฏิบัติให้เคร่งครัดตามพระธรรมวินัย ตั้งอยู่ในโอวาทของครูบาอาจารย์ หากพ่อนาคมีวาสนาบารมีดำรงเพศพรหมจรรย์อยู่ต่อไป จะเป็นพระที่ดีในพระพุทธศาสนา เมื่อหมดบุญวาสนาลาเพศมาครองฆราวาสวิสัยจะเป็นลูกหลานเหลนที่ดีของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นศักดิ์ศรีของวงตระกูลสืบต่อไป ดังนี้ เทศนาวสาเนในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มครองป้องกันพ่อนาคและท่านเจ้าภาพ ตลอดถึงท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาช่วยขวนขวาย ในการบรรพชาอุปสมบทนี้ จงแคล้วคลาดจากสรรพภัยพิบัติอุปัทวันตราย ขอให้ประสบจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณ มีแต่ความเกษมสารทุกทิพาราตรีกาล อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อเรื่องว่าการบรรพชาอุปสมบท ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้